วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเผ่าภูมิ โรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในพิธีมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุ แปลงหมายเลขทะเบียนที่ สบ หกแปดเก้า ตำบลบ้านหมอ อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย เนื้อที่ประมาณ สี่สิบหก ไร่ ณ อาคารศูนย์ดาราศาสตร์ท้องฟ้าจำลอง โดยมีนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส อธิบดีกรมธนารักษ์ และนายสมมาตรมณีหยัน รองอธิบดีกรมธนารักษ์ นายดุรงฤทธิ์ สิริวัฒนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารและคณะเจ้าหน้าที่จากกรมธนารักษ์เข้าร่วมพิธีดังกล่าว
ในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายอำเภอ ผู้นำท้องถิ่น ส่วนราชการทุกภาคส่วน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานในวันนี้ทำให้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์สำเร็จตามวัตถุประสงค์ และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาเป็นเกียรติในการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุในวันนี้
การมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้พี่น้องประชาชนตามโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ สัญญาเช่าที่ดินพลิกชีวิตประชาชน เอาที่รัฐให้ราษฎร์ทำกินในวันนี้ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สัญญา เนื้อที่ประมาณ สี่สิบหก ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบสี่จุดสี่ศูนย์ ตารางวา เพื่ออยู่อาศัยจำนวน หนึ่งร้อยหก ราย หนึ่งร้อยสิบห้า สัญญา เนื้อที่ประมาณ สิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ตารางวา และเพื่อการเกษตร สามสิบเก้า สัญญา เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ไร่ สี่สิบเจ็ด ตารางวา และได้มีการลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมผู้เช่าที่ราชพัสดุ และได้มอบถุงยังชีพ อันเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้เช่าที่ราชพัสดุ
โครงการนี้ดีมากเลยผมอยากจะให้มีมานานแล้วเผื่อเราทำอะไรเราอยู่ได้เราได้มั่นคงไงเพราะถ้าถ้าไม่มีโครงการนี้ปุ๊บไม่รู้ว่าเขาจะมาไล่ที่เราเมื่อไหร่เราก็ไม่กล้าทำกินทำอะไรตอนนี้เรามีโครงการนี้มาโอ้โหสบายใจมากอยากให้หมามีมานานแล้ว
มีโครงการดีๆเสนอมาให้แบบนี้ก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีแก่ชาวบ้านนะคะแต่พอมีเอกสารสิทธิ์มาแล้วก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะว่าเราอยู่ได้ตลอดชั่วลูกชั่วหลานอะไรแบบนี้ค่ะ
ดีใจครับดีใจมานานแล้วจะให้อยากมีตั้งนานแล้วครับเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วครับรอคำนี้ครับครับผมรู้สึกมั่นใจครับถ้าได้ครอบครองก็ดีครับ
รอมานานแล้วเนาะตรงเนี้ยคือทุกคนรอว่า มีที่มีที่อยู่มีที่ทำกินเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอขอบพระคุณกรมธนารักษ์แล้วก็ หน่วยงานทุกหน่วยที่ทำให้ทุกคนมีวันนี้ได้ค่ะ
สำหรับอัตราค่าเช่าผ่อนปรนในการเช่าเพื่ออยู่อาศัย อัตราค่าเช่าจะอยู่ที่ตารางวาละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บาทต่อเดือน และเช่าเพื่อประกอบเกษตรกรรม อัตราค่าเช่าไร่ละ สองร้อย บาทต่อปี โดยสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้ประชาชน ตามโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ ช่วยให้ประชาชนมีที่ดินทำกิน ในอัตราค่าเช่าถูก มีรายได้ที่มั่นคง และมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง
อืม ดีใจมาก เรา เรารอเวลานี้กันมานานเป็นสิบ ๆ ปี แต่ก่อนไม่กล้าลงทุนเพราะอะไร เพราะเรากลัว
อืม
กลัวว่า เพราะมีคนพูดแต่ว่า เดี๋ยวเขาก็มาเอาคืน เวียนคืนที่ดิน
อืม
ของรัฐ แต่ตอนเนี้ยมั่นใจมากแล้ว เรา เราถือตัวนี้ไว้แล้ว เรามีของเราแล้ว มั่นใจมาก
ครับ
เราก็กล้าที่จะ อะ นำเม็ดเงินมาลงทุนเพื่อต่อยอดของเราได้ต่อค่ะ
อืม ครับ
น่าจะคงนอนตายตาหลับนะ ลูกก็ได้มีที่ดินทำกิน ที่ดินอยู่อาศัย
ครับ
กระทรวงการคลังมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย และที่ดินทำกินให้แก่ประชาชน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เพิ่มคุณภาพชีวิตด้านที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนโดยรวม
เป็นวินาทีที่เขามีสิ่งที่ยืนยันว่าเขามีสิ่งที่ ถูกต้องตามกฎหมาย สามารถมีความเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของเขาเป็นความภาคภูมิใจของเขา ต่อไปก็ไม่มีใครที่จะมาไล่ที่เขาได้ ต่อไปก็จะไม่มีใครที่จะมาคุกคามพวกเขาได้นั่นคือความความภาคภูมิใจของเขา แล้ววันนี้เราก็จะได้เห็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชน กรมธนารักษ์ก็ทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อย ท่านอธิบดีก็ทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับ ทำตรงนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้สัญญาเช่าให้ให้ให้เร็วที่สุดนะครับ
และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลมีนโยบายในการดำเนินการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน ให้แก่ประชาชน ภายใต้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์อย่างต่อเนื่อง โดยตั้งเป้าหมายในการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้แก่ประชาชน ไม่น้อยกว่า สามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ราย ซึ่งคาดว่าจะสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจให้แก่ท้องถิ่นได้มากขึ้น